ทำด้วยการลงมือทำนะครับ ด้วยความสบายใจนะครับ คิดถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้น รายการบิ๊กแอ๊ดก็นำภาพประทับใจแบบนี้นะครับ มาสู่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นนี้ก็คือ ดอกดาวเรือง และก็ กุหลาบหนูแหมสีชมพูอ่อนๆกุหลาบบ้านๆนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือปลูกไว้เพื่อ นอกจากความสวยงามแล้ว ก็เป็นการนำไปถวายพระนะครับโอ้โหครูบาอาจารย์สั่งสอนไว้ว่า ถ้าปลูกเองทำเองนะครับ แล้วนำไปถวายพระเนี่ยได้บุญมากมายนะครับ ได้บุญมากๆเลยนะนี่ก็เป็นความภูมิใจนะครับ แล้วก็ได้บุญมากๆเลยนะครับ เมื่อเช้าแม่ก็ตัดดอกไม้นะครับ เพื่อจะไปถวายพระเรียบร้อย แล้วก็วันนี้อากาศดีมากๆนะครับตี 4ตี 5ฝนลงมานะครับ ฝนตกปล่อยๆลงมา แล้วก็ตกหนักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปปล่อยสลับกันแบบนี้นะครับ นี่แหละครับปักใต้บ้านเราครับระแมชุมพรครับ พอประมาณสัก7 โมงนิดๆพระท่านก็มาบิณฑบาตครับ มาสององค์ครับวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ มาบิณฑบาตนะครับ แล้วก็ครอบครัวเรานะครับ คุณแม่กับคุณภรรยาผมก็ได้ใส่บาตรลูกชายตัวเล็กผมยังหลับอยู่นะฮะนี่ก็เป็นภาพการใส่บาตรก็มีข้าวนะครับ มีแกง มีผลไม้นะครับ แล้วขนมต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรามีและศรัทธาเราอยากใส่ก็ใส่ครับตามกำลังครับ อันนี้ก็เป็นความสุขครับ ความสุขแบบบ้านๆนะครับ ความสุขแบบบ้านๆนะครับ หากันได้ง่าย ๆนะครับ พระมาบิณฑบาตตอนเช้านะครับปลูกดอกไม้ไว้ใส่บาตรเอ้ยปลูกดอกไม้ไว้ถวายพระนะครับ เป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นบุญมากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะไม่ต้องทำบุญอะไรมากมายก็ได้บุญอย่างมากมายนะครับ ด้วยการกระทำด้วยการลงมือทำนะครับ ด้วยความสบายใจนะครับ คิดถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นรายการบิ๊กแอ๊ดก็นำภาพประทับใจแบบนี้นะครับ มาสู่เพื่อนๆสมาชิกนะครับเผื่อท่านไหนก็ได้ทำแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ ก็เรียกว่ามีความสุขทั่วถึงกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Big Ass เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ขอให้มีความสุขโชคดีด้วยกันทุกท่านครับ ขอบคุณสวัสดีครับ